ส่องดวงการเงินคนวันอังคารนะครับ ใครเกิดวันอังคารอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ มาฟังเป็นเพื่อนกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะ กดง่ายๆที่เครื่องหมายบวก หรือตรงไหนที่เรารู้จักก็กดได้เลยนะ <laughs> นี่มันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้เกิดวันอังคารก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับดวงของคนวันอังคารเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ ถามว่าดีไหมดีเลยทีเดียวนะ แต่มีเรื่องต้องระวังนิดนึงนะ คนวันอังคารในเดือนนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ ถ้าคุณคิดจะเอาเงินไปต่อเงินด้วยวิธีแบบสาย dark นะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ มีโอกาสมากๆที่คุณจะเอาเงินไปทิ้งลงแม่น้ำนะ ต้องทำใจให้หนักแน่นไว้นะครับนะหมอธันย์อนุญาตได้แค่อาจจะเป็นเรื่องลอตเตอรี่หรือเรื่องอะไรแบบนี้นะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะไม่แนะนำในเดือนนี้เพราะดวง